หนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้ดุอาถูกตอบรับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เคล็ดลับนั้นก็คือการดุอานี่เป็นสิ่งที่หลายคนได้พลาดแล้วก็มองข้ามหรือว่าไปคิดว่าปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ดุอาไม่ถูกตอบรับจริงๆอาจจะมีหลายปัจจัยแต่ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ดุอาไม่ถูกตอบรับก็คือการไม่ดุอาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะกอลร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะญิบละกุมและพระเจ้าของพวกเจ้าได้ดำรัสว่าพวกเจ้าจงดูอาต่อข้าเถิดแล้วข้าจะตอบรับพวกเจ้าคำว่าดูอาเนี่ยแปลว่าเรียกหมายถึงดูอาต่ออัลลอฮ์ก็คือเรียกอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์โอ้เราะห์มานผู้ทรงเมตตายิ่งยาฮัยยูยากอยูผู้ทรงชีวินผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสรรพสิ่งทั้งหลายถ้าเราเรียกอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับพออัลลอฮ์ตอบรับเราก็ขอดุอาต้องการอะไรบอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้รับหรือครอบครองหรือจะเป็นการเป็นที่ยอมรับกับผู้คนอัลลอฮ์ก็เป็นเจ้าของหรือจะเป็นปัญหาที่เรากำลังประสบพบเจอต้องการได้รับการคลี่คลายผ่อนหนักเป็นเบาอัลลอฮ์ก็สามารถที่จะคลี่คลายผ่อนหนักเป็นเบาให้กับเราได้และมากกว่านั้นการที่ไม่ดูอาเนี่ยนอกจากจะไม่ถูกตอบรับแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครก็ตามที่ไม่ดูอามันลัมยัสอะลิลลาห์ใครที่ไม่ดูอาต่ออัลลอฮ์ยักฎบอะลัยเอากะมากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์จะโกรธเขาถามว่าที่อัลลอฮ์โกรธเขาเนี่ยเพราะอะไรอัลลอฮ์เสียหายไหมถ้าเราไม่ดูอาไม่ขอต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่เสียหายแต่ใครเสียหายเราเสียหายหมายถึงว่าถ้าเราไม่ดูอาเรากำลังจะได้รับความเสียหายทั้งที่ตัวเราต้องการอัลลอฮ์ต้องการพึ่งพาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราไม่ดูอาเราเสียหายอัลลอฮ์โกรธเนื่องจากอะไรเนื่องจากที่เราเสียหายดังนั้นเนี่ยทำไมเราจึงเขลาเราจึงไม่ยอมดูอามีปัจจัยอะไรมีเหตุผลอะไรและด้วยเหตุนี้ด้วยความจำเป็นของการดูอาอัลลอฮ์จึงกำหนดให้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องละหมาด5วักตูมีรอกอัตทั้งหมดในแต่ละวันเนี่ยนะซุบฮีซุรีอัสรีมักริบอิชารวมทั้งหมด17รอกอัต17รอกอัตทุกรอกอัตจำเป็นต้องอ่านสุเราะห์อัลฟาติฮะห์และสุเราะห์อัลฟาติฮะห์คือไฟบังคับของการดูอาอย่างน้อยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราต้องดูอา17ครั้งถามว่าทำไมเพราะถ้าหากว่าเราปล่อยอัธยาศัยให้เราจะดูอาหรือไม่ดูอาก็ได้เนี่ยผมว่าจำนวนมากเราไม่ดูอาอัลลอฮ์จึงมีไฟบังคับอย่างน้อย17ครั้งคุณต้องดูอาพวกเจ้าต้องดูอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงเรานะครับดังนั้นถ้าเราไม่ได้ละหมาดเราพลาดการดูอาหรือจริงๆแล้วดูอาในสุเราะห์อัลฟาติฮะห์มันก็ระดับหนึ่งสำคัญมากๆแล้วนะแต่ดูอาในเวลาอื่นๆอีกเช่นเดียวกันชีวิตของเราเนี่ยมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องการจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายครั้งเนี่ยเรามองข้ามพลังแห่งการดูอาเนี่ยมากเกินไปหมายถึงว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรื่องเล็กน้อยเราไม่ต้องดูอาก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราดูอาทั้งเรื่องเล็กและก็เรื่องใหญ่หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เราอาจจะคิดว่าอัลลอฮฺจะให้ฉันเหรอคือรู้สึกไม่คู่ควรกับเรื่องใหญ่หรือสิ่งใหญ่เราเชื่อว่าอัลลอฮฺให้ได้แต่ว่าเราจะเหมาะสมหรือ mindset แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันดังนั้นหน้าที่ของเราคือการดูอาพร้อมกับเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับและสำคัญคืออย่าหยุดดูอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าทุกคนพวกท่านทุกคนเนี่ยดูอาจะถูกตอบรับมาลัมยะอัจัลตราบใดที่ไม่รีบนิยามของคำว่ารีบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าก็คือคนหนึ่งที่เขาดูอาแล้วไม่เห็นว่าเขาจะถูกตอบรับจากดูอาเขาก็เลยละทิ้งการดูอานี่คือนิยามคำว่ารีบดังนั้นถ้าเราตราบใดที่เรายังคงดูอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับเราแน่นอนและส่วนหนึ่งของการดูอาที่จะได้รับดูอามุสตะญาบคือเราต้องดูอาแบบมั่นใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยห้ามไม่ให้เราดูอาแบบหยั่งเชิงหรือดูอาแบบแล้วแต่อัลลอฮ์จะให้ท่านนบีวลียะอาซิมมัสอะลาตะคนหนึ่งคนใดเวลาจะดูอาแล้วจงดูอาแบบหนักแน่นแสดงความปรารถนาว่าเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆโดยท่านนบีบอกว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอินนะฮูลามุคริฮะละจงดูอาแบบโอ้อัลลอฮ์ฉันต้องได้รับสิ่งนี้นะโอ้อัลลอฮ์ถ้าฉันไม่ได้แล้วเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะอะไรครับถ้าเราดูอาบอกแล้วแต่อัลลอฮ์แบบนี้เนี่ยท่านนบีห้ามแต่การดูอาบอกอัลลอฮ์ต้องให้ฉันนะมันเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแอของเรานบีว่าฟะอินนะฮูลามุคริฮะละเพราะไม่มีใครบังคับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อยู่แล้วหมายถึงเพราะสุดท้ายแล้วมันก็แล้วแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราถูกต้องแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราก็คือการขยันขยอการขอแล้วขออีกพร้อมกับมั่นใจว่าเราจะตอบรับได้ประการหนึ่งก็คือการที่เราดูอาแบบใจจดใจจ่อแบบรู้ตัวหลายครั้งเราดูอาแบบไม่รู้ตัวดูอาแบบไม่รู้ตัวก็คือกล่าวออกมาเปล่งคำพูดออกมาละหมาดแล้วก็ดูอาแต่ดูอาแบบพูดไปเรื่อยๆอ่านสุเราะห์อัลฟาติฮะห์เนี่ยโดยที่เราไม่รู้สึกตัวมีเยอะไหมมีเยอะก็คือดูอาแบบมินกอนบินกอฟิลิลลาฮินหัวใจที่เหม่อลอยไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังพูดอะไรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นลักษณะที่ไม่ถูกต้องของการดูอาใครจะศึกษาเพิ่มเติมผมมีหนังสือ2เล่มแนะนำนะครับเนื่องจากเป็นหนังสือที่ Baan Muslim ผลิตมาต้องการที่จะให้เรามีดูอามุสตะญาบ2เล่มเล่มหนึ่งเป็นเล่มคลาสสิกชื่อว่าดูอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญผมได้รวบรวมเล่มนี้นะคนสนใจเยอะมากในพิมพ์ครั้งที่2แล้วก็หนาพอสมควรหนาเยอะนะครับเล่มนี้ราคารวมส่ง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรวม160ดูอาแบ่งเป็น3หมวดดูอาจากอัลกุรอานดูอาจากซุนนะห์แล้วก็ดูอาในชีวิตประจำวันก็จากซุนนะห์เช่นเดียวกันแต่ว่ามันอยู่ในอิริยาบถดูอาก่อนนอนดูอาตื่นนอนดูอาเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำดูอาไปมัสยิดเข้ามัสยิดออกจากมัสยิดดูอากินข้าวอันนี้คือดูอาในชีวิตประจำวันแล้วก็มีดูอาจากอัลกุรอานทั้งหมดเลยนะครับจากซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้นอกจากนั้นแล้วยังบอกถึงที่มาของแต่ละดูอานะใครเป็นผู้ดูอานะครับแล้วก็บทเรียนจากดูอาเป็นอย่างไรผลลัพธ์เป็นอย่างไรแล้วก็ยังมีอะไรยังมีคำต่อคำแยกสีแยกคำให้เรารู้ว่าคำนี้ความหมายของภาษาอาหรับตรงนี้และมีคำอ่านนะ ความหมายของภาษาอาหรับแปลภาษาไทยว่าอะไร อันนี้ก็คือทั้งเล่มเลยนะครับ รวม 160 บทดุอาด้วยกัน เล่มนี้ราคารวมส่ง 1,000 บาท อีกเล่มหนึ่งเพิ่งออกมาล่าสุด เล่มนี้ภรรยาผมเป็นคนเขียน จะไม่หยุดดุอาจนกว่าจะหยุดหายใจ เป็นบทความรวมบทความ 20 บทความจากอัลกุรอาน หมายถึง 20 บทความนำได้รับแรงบันดาลใจจากอัลกุรอาน ที่พูดถึงเรื่องดุอา ถอดเคล็ดลับต่างๆ ที่ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอาน อันนี้จะแตกต่างกันนะ เล่มเนี้จะบอกถึงเป็นศาสตร์แห่งการดุอา จากกุรอานสุนนะห์เหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็นบทความแต่เป็นบทเรียนนะครับของดุอาแต่ละบท แต่อันนี้จะเป็นบทความที่อ่านง่าย แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ร่วมสมัย สำนวนที่ลื่นไหล แล้วก็อ่านแล้วก็ง่ายนะครับในการทำความเข้าใจนะครับ เล่มนี้ราคา 1590 บาท 1590 นะ 1590 ถ้าใครสนใจเล่มนี้อย่างเดียวเนี่ยยังได้ราคาพิเศษ 1290 พี่น้อง CF 1290 หรือถ้าสนใจเล่มนี้อย่างเดียวคือ 1,000 นะ ถ้า 2 เล่มราคาเต็มเนี่ย 2,590 แต่พิเศษ 10 ท่าน ที่มี 10 ท่านผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะ แต่ให้ 10 ท่านเนี่ย 2 เล่มนี้ 2,590 บาท พิเศษใน 10 ท่านนี้เนี่ยได้แถมอัซการ์เช้าเย็นฉบับพกพามูลค่า 195 บาท เล่มนี้เป็นเล่มที่คนสนใจเยอะมาก บางคนซื้อไปเนี่ยเป็นร้อยเล่มแล้วไปแจก หรือบางคนก็เอาไปให้ในงานวะลีมะห์อะไรต่างๆนะครับ จะแถมให้ฟรี 1 เล่ม อัซการ์ฉบับพกพา อัซการ์เช้าเย็นฉบับพกพา พี่น้องจะได้ 3 เล่มราคา 1990 ใครสนใจพี่น้อง CF 1990 มาได้เลยครับ อย่าลืมนำเคล็ดลับนี้ไปนะ คือดุอาเนี่ยเราต้องดุอา อัลลอฮ์บอกในตอนท้ายที่ฝากไว้สุดท้าย إن الذين يستكبرون عن عبادتي คนที่ตะกับบรเย่อหยิ่งต่ออิบาดะห์ต่อข้า หมายถึงอิบาดะห์ต่อข้าตรงเนี้ยหมายถึงการดุอา คนที่ไม่ดุอาแสดงว่าเย่อหยิ่งต่ออัลลอฮ์ سيدخلون جهنم داخرين ไม่ใช่ชีวิตในโลกนี้เขาจะไม่ได้รับดุอามุสตะญาบอย่างเดียวนะ แต่เขาในโลกหน้าเนี่ยเขายังจะได้เข้านรก เนื่องจากว่าเขาได้เย่อหยิ่งอีกด้วย ดังนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นคนที่ดุอาสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นคนที่มีดุอามุสตะญาบโดยทั่วกันครับ ใครสนใจหนังสือพี่น้อง CF ได้เลยนะ 1290 หรือว่า 1990 ก็ได้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์